แค่ข้ามคืนนะคะสถานการณ์การเมืองเดินหน้าพลิกผันไปอย่างรวดเร็วค่ะมีรายงานข่าวตั้งแต่เมื่อคืนนะคะที่ผ่านมาว่าคุณปรพลอดิเรกสารสสสระบุรีนะคะจะยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐวันนี้ค่ะจากนั้นในวันเดียวกันนะคะคุณปรพลก็จะไปยื่นสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใหม่ค่ะในนามพรรคนะคะรวมไทยสร้างชาติตามคำชวนของคุณแลมโบ้อีสานก็คือคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะคะรวมไทยสร้างชาติกำลังจะกลายเป็นพรรคใหม่เป็นพรรคสำรองให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหากนายกรัฐมนตรีตัดสินใจที่จะไม่เดินหน้าทำการเมืองต่อในนามพรรคพลังประชารัฐต่อนะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณเสกสกลให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะยอมรับว่าตัวคุณเสกสกลเนี่ยได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไปเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นก็ได้ส่งคนนะคะไปยื่นจดทะเบียนตั้งพรรคการเมืองใหม่ในนามพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะต่อกกต.มาเป็นปีแล้วก่อนที่พรรคพลังประชารัฐจะมีปัญหา คุณเสกสกลให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าตนเองเนี่ยได้แจ้งให้กับนายกท่านก็รับทราบแล้วนายกก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ในเดือนมีนาคมนี้นะคะพรรคใหม่จะมีการประชุมใหญ่ค่ะแล้วก็จะมีการเปิดตัวบิ๊กเนมของพรรคหลายคนคุณเสกสกลยืนยันนะคะว่าแต่ละคนที่จะมาเข้าร่วมกับพรรคนะคะค่อนข้างที่จะมีโปรไฟล์ดีไม่มีประวัติด่างพร้อยค่ะ keyword ที่คุณเสกสกลระบุเอาไว้ในการสัมภาษณ์น่าสนใจค่ะเพราะว่าได้มีการพูดถึงจุดยืนแล้วก็ทิศทางของพรรคนะคะ คุณเสกสกลบอกแบบนี้ค่ะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติยืนยันที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ถือเป็นจุดยืนของผมและพร้อมทำงานร่วมกับทุกพรรคพรรคอื่นๆที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกถือเป็นพรรคทางเลือกหนึ่งให้กับนายกถ้าคิดว่าพรรคที่อยู่เนี่ยไม่มีความสุขผมไม่ต้องการให้นักการเมืองบางคนรุ่นเก่าๆหรือพรรคเดียวมาบีบมากดดันนายกหรือวางแผนเล่นเกมการเมืองกับนายกตลอดเวลาอย่าคิดว่าคนอย่างนายกไม่มีที่ไปหรือไม่มีที่ยืนยังมีพรรคการเมืองใหม่อีกหลายพรรคที่พร้อมจะสนับสนุนนายกผมในฐานะที่อยู่เคียงข้างนายกมาตลอดจะไม่ยอมให้นายกโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างแน่นอน สำหรับข้อมูลพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะเมื่อได้มีการตรวจสอบย้อนกลับไปค่ะพบว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะคะได้มีมติรับรองจดทะเบียนตั้งพรรคเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะใช้ตัวย่อรทสช มีคณะกรรมการบริหารพรรคทั้งสิ้น ยี่สิบหก คนค่ะหัวหน้าพรรคนะคะคือว่าที่ร้อยโทไกรภพนครชัยกุลที่ทำการพรรคนะคะตั้งอยู่ที่อาคารเสริมทรัพย์ถนนรัชดาภิเษกค่ะอย่างไรก็ดีนะคะวันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์สื่อสั้นๆนะคะเมื่อถูกถามถึงความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะคะพลเอกประยุทธ์ตอบค่ะว่าเรื่องของพรรคการเมืองเห็นตั้งกันไปเป็นร้อยพรรคแล้วมั้ง แม้พลเอกประยุทธ์นะคะจะตอบคำถามกับสื่อนะคะในลักษณะที่ไม่มีอะไรให้ค้นหา แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยความเชื่อมโยงระหว่างพรรครวมไทยสร้างชาติ ดูจะแยกกันไม่ขาดนะคะ กับอนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะพรรคทางเลือกพรรคสำรอง ยิ่งเมื่อคนที่ไปเคลื่อนไหวในการทำพรรคเนี่ยก็คือแลมโบ้อีสานคนที่อยู่ข้างกายนายกอยู่ตลอดเวลาอีกทั้งนะคะคุณแลมโบ้เองเนี่ยยังประกาศค่ะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไม่มีทางเดินอย่างเดียวดายบนถนนสายการเมืองค่ะ